ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ แบบนี้ปลาตองกรายจะกินดีนะครับ วันนี้ก็ได้ไปแล้วครับประมาณ4โลนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นช่วงเช้าอีกทีนะครับ ว่าจะได้อีกสักตัวไหมครับ
ตัวนี้เป็นลูกปลากระสูบนะครับ สังเกตจุดดำนะครับ สังเกตว่าจะมีลายสีดำที่พาดตามยาวนะครับ ก็จะเป็นปลากระสูบขีดนะครับ
นะครับ มันเป็นปลาตองนะครับ โอ้โหตองใหญ่ครับ ตองใหญ่ครับ โอ้โหใหญ่มากครับ โอ้โห กว่าจะได้นะครับ โอ้โหใหญ่มากครับ นี่ครับ ขนาดประมาณ4โลนะครับ
กินลูกปลากระสูบนะครับ ใช้เบ็ดกามาเบอร์3นะครับ ใช้สายหน้าเป็นสาย PE นะครับ เพื่อไม่ให้มันขาดนะครับ
กลืนลงไปเลยนะครับ 3โลพอดี ครับ มันก็โลครึ่งใช่ไหมของพี่ โอ้ตัวมันหนาเว้ย
Chile, chile, eu am dat jos. Oricum, baby, nu erau de folos, los. Mi-e dor de tine, sunt întors pe dos, dos. Dar ca să ajung la tine, trebuie să iau pe jos, jos. La ce ne folosesc banii, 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 dacă tu-mi dai iubire și chile, chile, eu am dat jos. Oricum, baby, nu erau de folos, los. Mi-e dor de tine, sunt întors pe dos, dos. Dar ca să ajung la tine, trebuie să iau pe jos, jos.